สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม DowDenPOS แบบเบื้องต้นนะครับ มาดูกันเลย โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมครั้งแรกเราก็จะเจอกับหน้าเข้าสู่ระบบ ซึ่งเราก็จะต้องใส่รหัสชื่อผู้ใช้ก็คือเลขศูนย์นะครับ แล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง รหัสผ่านก็คือศูนย์ แล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง เราก็จะสามารถเข้าสู่ระบบได้แล้ว เราก็จะเจอกับหน้าขายสินค้าเป็นหน้าแรกเลย โอเค สิ่งที่เราต้องทำขั้นตอนแรกก็คือเพิ่มสินค้าเข้าไปในระบบนั่นเองครับ ยกตัวอย่าง ผมมีไฟแช็กอันนี้ เราก็แค่กดปุ่มเพิ่มหรือแก้ไขสินค้าตรงนี้ แล้วก็สแกนบาร์โค้ดสินค้านั้นได้เลยครับ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อสินค้านะครับ กด enter อีกหนึ่งครั้ง เพื่อใส่จำนวนก็คือยกตัวอย่าง สิบสอง ค้าปลีก ต้นทุน แปด บาท กด enter อย่างเดียวเลยครับ แล้วเราก็กด enter อีกครั้งหนึ่งระบบก็จะเขียนว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จแล้ว แล้วเราก็จะสามารถขายสินค้านั้นได้แล้ว โดยการยิงบาร์โค้ดสินค้านั้นเข้าไปได้เลยครับ แค่นี้เราก็สามารถขายสินค้าได้แล้วครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการชำระเงินครับ เราก็แค่กด enter ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะมี pop-up ชำระเงินขึ้นมา ซึ่งก็มีวิธีการชำระเงินหลายวิธีเลยครับ นั่นก็คือเงินสด เงินโอน บัตรสวัสดิการ แล้วก็แบบผสมนั่นเองครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะใช้แค่เงินสดกับเงินโอนเป็นหลัก ยกตัวอย่างลูกค้าจ่ายเป็นเงินโอนก็คือไม่ต้องมีเงินทอนอะไรครับ เราก็แค่กดสร้าง คิว อาร์ Code สำหรับชำระเงินปั๊บ แล้ว คิว อาร์ Code ก็จะแสดงขึ้นที่หน้าจอลูกค้าแบบนี้เลยครับ ลูกค้าก็แค่เข้าแอปธนาคารแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ที่หน้าจอลูกค้า ลูกค้าก็จะสามารถชำระเงินแบบล็อกยอดได้ทันทีเลยครับ เมื่อลูกค้าโอนเงินเสร็จแล้วเราก็แค่กดยืนยันการชำระเงินไป หรือกรณีเป็นเงินสดเราก็แค่กด enter หนึ่งครั้ง กรอกจำนวนเงินที่รับมานะครับ ยกตัวอย่างเป็น ห้าสิบ แล้วก็กด enter อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กด enter อีกหนึ่งครั้ง ก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือในกรณีที่รับเงินมาพอดีเราก็แค่กด enter หนึ่งครั้ง แล้วเราก็กด enter อีกหนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการกรอกช่องรับเงินให้เท่ากับช่องยอดสุทธิให้เลยอัตโนมัติ แล้วก็กดยืนยันชำระเงินให้อัตโนมัติเลยครับ หมายความว่าเรากด enter แค่สองครั้งนั่นเอง มาดูกันถ้าผมกด enter หนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการกรอกยอดให้ ยี่สิบ บาท และระบบก็จะทำการยืนยันการชำระเงินให้อัตโนมัติ แล้วใบเสร็จก็จะปริ้นลิ้นชักก็จะเด้ง โอเค เรามาดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเรายิงบาร์โค้ดสินค้าเข้าไป แล้วเราก็กด enter เพื่อชำระเงิน รับเงินมาพอดีกด enter อีกหนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการชำระเงินอัตโนมัติลิ้นชักก็จะเด้ง ใบเสร็จก็จะปริ้นออกมาอย่างที่เห็นเลยครับ แค่นี้เราก็สามารถขายสินค้าได้อย่างง่ายดายแล้วครับ ต่อไปที่หน้าจัดการสินค้านะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่จะแสดงข้อมูลสินค้าทั้งหมดในระบบเลย ซึ่งถ้ามีเยอะ ก็จะโหลดช้านิดหนึ่ง อย่างที่เห็นผมมีพันกว่ารายการนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หน้านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็แค่ใช้หน้าเราเพิ่มสินค้าที่ปุ่มนี้ หรือว่าถ้าต้องการแก้ไขสินค้าก็คือปุ่มนี้เช่นเดียวกัน เราก็ยกตัวอย่างไฟแช็กอันเดิมนะครับ ซึ่งเรามีอยู่ในระบบอยู่แล้ว เราก็แค่ยิงบาร์โค้ดเข้าไปที่เดิม ระบบก็จะบอกว่าพบสินค้าในระบบ และเราก็สามารถแก้ไขได้เลยครับ ยกตัวอย่างเราเพิ่มสต็อกเป็น ราคาขึ้นเป็น สิบสอง ต้นทุนเป็น สิบ บาท แค่นี้แล้วก็ ไม่ต้องไปหน้าอื่นแล้วครับ ก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ทันทีจากหน้านี้เลย โอเค ต่อไปก็คือหน้าพิมพ์บาร์โค้ดสินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายยกตัวอย่างผมจะปริ้นไอ้ไฟแช็กเมื่อสักครู่นะครับ เราก็แค่ค้นหา แล้วก็ค้นหาชื่อไฟแช็กได้เลยครับ ไม่ต้องหาไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมดก็ได้ แล้วก็คือไฟแช็กจ้าอันที่เราเพิ่มไปเมื่อสักครู่แล้ว แล้วเราก็กดจำนวนดวงที่เราจะปริ้นออกมานะครับ ยกตัวอย่างก็คือ สองดวง หรือว่าเราจะปริ้นสติกเกอร์สินค้าชิ้นอื่นที่มันไม่มีบาร์โค้ดจริงๆ ซึ่งเราก็ได้เพิ่มไป ซึ่งผมได้แอบไปเพิ่มไว้เมื่อสักครู่แล้ว ก็คือรหัส สามารถตั้งได้เองก็คือผมตั้งไว้หนึ่งสามสามสองหนึ่ง ผมจะเอาอีกสัก สามดวง จากนั้นเราก็กดพิมพ์ทั้งหมดเพื่อที่จะปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ดออกมาพร้อมกันในครั้งเดียวได้เลยครับ นี่นะครับเราก็จะทำการปริ้น จากนั้น เครื่องปริ้นบาร์โค้ดก็จะปริ้นออกมาทีเดียวทั้งหมดเลย ก็คือไอ้ไฟแช็กจ้า สามดวงเอ้ยสองดวง แล้วก็ไอ้สินค้าที่ผมได้เพิ่มไว้เมื่อสักครู่ก็คือหนึ่งสามสามสองหนึ่ง สามดวง แค่นี้เองครับง่ายๆ ต่อไปก็คือหน้ารายงานการขายนะครับ ก็คือหน้าที่จะแสดงยอดขายของวันนี้และก็กำไรของวันนี้ หรือว่าจะเป็นของเมื่อวาน หรือจะเป็นวันที่เราเลือกได้เลยนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า เมษายนขายได้เท่านี้เป็นกำไรเท่านี้ สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเป็นเงินสดเท่านี้เงินโอนเท่านี้บัตรสวัสดิการเท่านี้นะครับกำไรก็เช่นเดียวกัน มีสินค้าเข้ามาใหม่ก็คือ สาม ชิ้น แล้วก็รับเข้าสินค้าศูนย์คลังส่งออกสินค้าศูนย์คลัง แล้วก็นับสต็อกศูนย์คลังนะครับวันนี้ ก็ยังมีรายงาน รายเดือน สิบสอง เดือนล่าสุด แล้วก็รายงานรายปี ห้า ปีล่าสุด แสดงไว้ด้วยนั่นเอง หน้ารายงานการขายยังมีหน้าที่เราจะต้องรู้ก็คือหน้าประวัติการขาย ซึ่งจะแสดงบิลนั่นเองครับที่เราขายไปในวันนี้ วันนี้ร้านผมขายไปได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเราก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ว่าบิลไหนซื้ออะไรไปบ้าง ราคาเท่าไหร่ ส่วนลดเท่าไหร่ แล้วก็จ่ายเป็น เงินสดหรือเงินโอน หรือบัตรสวัสดิการนั่นเอง สามารถมายกเลิกบิลหรือว่ามาพิมพ์ใบเสร็จย้อนหลังได้ด้วย ต่อไปก็คือหน้าเงินหมุนเวียนในร้านก็คือหน้าที่จะจัดการเงินสดที่หมุนเวียนอยู่ในร้านในวันนั้นนะครับ ยกตัวอย่างที่ผมใส่ไว้ก็คือเงินทอนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ยอดขายของวันนี้ก็คือ หมื่นเจ็ดพัน บริการรับโอนเงินก็คือศูนย์ ยอดโอนเงิน สองพันเจ็ดร้อย บัตรสวัสดิการ สามร้อย เครดิตก็คือไม่มีใครมาติดเลย ของซื้อของใช้ในร้านสินค้าเสียหายก็ยังไม่มี ค่าใช้จ่ายในร้านหรือซื้อของเข้ามาร้านนะครับ ก็ยังไม่ได้เพิ่มเลย ทำให้เงินสดในเก๊ะทั้งหมดก็จะมี สองหมื่นสี่พันยี่สิบแปด บาทนั่นเองครับ หรือถ้าหากเงินทอนออกไปแล้วก็คือมี หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่เราจะต้องเก็บไว้นั่นเอง แล้วเราก็เหลือ หนึ่งหมื่น ไว้ใช้สำหรับ วันถัดไปอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็คือหน้าการตั้งค่านะครับ ก็จะมีหน้าการตั้งค่าสำรองข้อมูล การซิงค์ข้อมูลหลายเคาน์เตอร์ จัดการผู้ใช้ก็คือ ก็คือหน้าที่เราจะเพิ่มรหัสให้แต่ละพนักงานแต่ละคนนั่นเองครับ ซึ่งเราคือผู้ดูแลก็คือรหัสเลขศูนย์นี่แหละ ซึ่งสามารถเข้ามาแก้ไขรหัสผ่านได้ตรงนี้เลยนี่เลยครับ ต่อไปก็คือการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ใบเสร็จครับ เราก็แค่เข้ามาเลือกเครื่องพิมพ์ใบเสร็จของเราให้ถูกต้องนั่นเอง แล้วก็ขนาดของกระดาษ เพราะว่าบางเครื่องปริ้นก็คือเป็นขนาด แปดสิบ มิล ก็คือสลิปที่ใหญ่กว่า ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งผมใช้ตอนนี้ก็คือ ห้าสิบแปด มิล แล้วก็ให้ปริ้นใบเสร็จอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเข้ามาใส่ชื่อร้านที่หัวบิลของเราได้ตรงนี้นี่เองนั่นเองครับ ต่อไปก็คือการตั้งค่าเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด ไม่มีอะไรมากก็แค่เลือกเครื่องพิมพ์ไม่ถูกต้อง ตั้งค่า คิว อาร์ code พร้อมเพย์ก็คือหน้าที่จะแสดง คิว อาร์ code พร้อมเพย์ตอนที่ลูกค้าเลือกที่จะชำระเงินแบบเงินโอนนั่นแหละครับ ซึ่งเราก็แค่ใส่เลขพร้อมเพย์ของเรานั่นเองครับ ใส่เป็นเบอร์โทรหรือเลขบัตรประชาชนก็ได้ครับ แล้วก็กดบันทึกไป หรือว่าใครไม่ต้องการให้เป็น คิว อาร์ code แบบล็อกยอดเงิน แต่จะเป็น คิว อาร์ code แบบ แบบนี้ที่เราเคยใช้กันอยู่ประจำ เราก็แค่อัปโหลดภาพนี้เข้าไปที่ตรงนี้ มันก็จะแสดง คิว อาร์ code นี้ แล้วลูกค้าก็จะต้องกด โอนเงินตามยอดที่แสดงบนหน้าจอเองนะครับ มันจะไม่เป็นแบบล็อกยอดเพราะว่าใช้กันอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะอัปโหลดรูปภาพโปรโมชั่นขึ้นไปแสดงตลอดเวลาเลยก็ได้จนกว่าเราจะกดแสดง คิว อาร์ code รูปภาพจะหายไปและแสดงเป็น คิว อาร์ code แทนนะครับ ระหว่างที่ไม่มีการชำระเงิน มันก็จะแสดงรูปภาพโปรโมชั่นนั่นเอง สุดท้ายก็คือการตั้งค่าการจัดการระบบ ซึ่งผมแนะนำให้เปิดทั้งสามอันเลยก็คือ ก็คือขายสินค้าแบบติดลบได้ แล้วก็เสียงของระบบ แล้วก็การแนะนำชื่อสินค้าก็คือสินค้าที่เป็นที่นิยมในไทยนะครับ ยกตัวอย่างก็คือผู้ใช้กำลังจะเพิ่มสินค้าใหม่ก็คือปากกาเมจิกตามาอันนี้ครับ ซึ่งรหัสบาร์โค้ดอันเนี้ย มันเป็นที่นิยมในไทยอยู่แล้วทำให้ระบบรู้ว่ามันคือปากกาเมจิกตามาอันนี้ มันก็แค่จะใส่ชื่อสินค้าให้เองอัตโนมัติแค่นั้นเองครับ และนี่ก็คือการใช้งานโปรแกรม DowDenPOS แบบเบื้องต้นมากๆนะครับ ยังมีฟังก์ชันอีกหลายอย่างที่เราจะต้องไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมในคลิปที่ผมจะสอนการใช้งานแบบละเอียดยิบเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังสงสัยตรงไหนสามารถเข้าไปดูการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ DowDenPOS ดอท คอม นะครับ หรือว่าทักมาที่ ไลน์ แอท DowDenPOS นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย